ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Candy ตอง8 Candy888 โอ้มาเกมนี้นะ แนะนำเลยภาพสวยอัญมณี ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ตารางการจ่ายภาษาไทยนะ ปรับ bet ก่อน40ไปเลย auto ไปเลย10 20 20 10รอบพอ ไป มี feature ตัวคูณคอยช่วยเราอยู่ด้านข้างนะฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าเราเข้าตามไลน์ที่เขากำหนดตัวคูณได้ ยิ่งได้เยอะก็ยิ่งได้เยอะอะไรนั่นแหละ พูดไม่ถูก เดี๋ยวดูตัวอย่างเอา มาแล้ว เฮ้ยคูณ3นี่ไง โอ้ ถ้าคูณ5ละมึงเอ้ยคูณ3ได้เท่าไหร่ คลิกลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube มาเลยนะฮะถ้าอยากจะเล่น960 บาทนึกสภาพดิถ้าแม่งตกคูณ5นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Candy ตอง8ด้วยนะฮะ